ตอนนี้ผมก็ขับรถออกจากห้องมาประมาณ 20 นาทีครับ เพราะว่าช่วงนี้ แน่นอนแหละครับ ยังอยู่กับคลิปปลาช่อนนาน้ำท่วมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ อยู่ที่ว่าเราจะเจอมันหรือเปล่าแค่นั้นนะ กัดแล้วนะครับ แต่มุมนี้น่ากัดมากเลย ตุ้ม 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 นี่ไง
ยาวมากนะครับ ดูดิเลยศอกผมไปเลย สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้เป็นเวลา 6:15 น.นะครับกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เมื่อเช้ามืดนะครับตอนประมาณ 5:30 น.นะก็มีฝน ปล่อยๆนะครับคิดว่าวันนี้น่าจะโดนแล้วแหละ เพราะว่าบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะดีเกินไปอ่ะมันไม่ได้เหมาะที่จะตกปลานะครับทุกคนมันเหมาะที่จะนอนมากกว่า ตอนนี้ผมก็ขับรถออกจากห้องมาประมาณ 20 นาทีครับเพราะว่าช่วงนี้ แน่นอนแหละครับยังอยู่กับคลิปปลาช่อนนาน้ำท่วมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ก็เป็นช่วง ที่กำลังจะบูมที่สุดแล้วแหละของปลานาน้ำท่วมผมว่าช่วงนี้คือขับรถไปที่ไหนก็เจอแบบนาน้ำท่วมให้ เพื่อนๆนักตกปลาทุกคนรวมทั้งผมด้วยเนี่ยได้ตีกันเลยนะครับ ก็วันนี้มากับ เซตเก่งเจ้าประจำครับ Tank of Fin ครับความยาว6ฟุต8เวท8-17นะครับ ยักษ์ฟิน PE 3ครับฟูโรวันนี้ใช้เป็น40นะครับ วันนี้ก็ตะลุย นาน้ำท่วมครับน่าจะได้ดูกันยาวๆแหละ สำหรับช่องผมนะ ตอนนี้ก็มันเป็นช่วงที่บูมที่สุดเราก็ต้อง ไปเก็บภาพบรรยากาศเก็บคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับไปตามดูกันว่าวันนี้ผมจะมีผลงานหรือเปล่า ลุยกันเลยดีกว่า
เช้าๆครับน้ำมันเริ่มดัน ขึ้นมาแล้วครับคลองเนี้ยมันไปต่อกับ ตรงคลองใหญ่นะแล้วก็น้ำมันดันขึ้นมาแล้วเห็นไหมผมจอดรถแค่ริมถนนเองนะครับ แล้วก็น้ำเริ่มดันแบบ จะข้ามถนนแล้วแต่ยังไม่ได้ข้ามนะครับช่วงนี้ก็สวยมากเลย ตีเลาะๆชายดูครับ มีขยับนะมีขยับนะ นะครับ เนี่ยครับมันติดคลองนะครับเห็นไหมมีปลาขึ้นจิบด้วย น้ำมันดันขึ้นมานะครับ ตีฝั่งนี้ก่อน สวยทุกฝั่งเลยวะ น้ำไม่ได้เยอะนะ ที่ผมเลือกมาสำรวจคลองนี้เพราะมันเป็นคลองที่ ผมได้ชะโดนะเมื่อคลิปที่แล้วนะ คิดว่ามันต้องดันเข้านามาแน่ ดูดิ อยู่ที่ว่าเราจะเจอมันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ กัดแล้วนะครับ มาแล้วทุกคนตัวแรก อุ้ยไซส์ใหญ่ด้วยวะ อุ้ยทุกคนดูดิโอ้โหมาไงเนี่ย ตัวแรกโอ้โห ปลาดาบ เท่าอ้วนๆนะ ดูดิ โอ้โห ตัวนี้
มาแล้วครับตัวแรกของผมเช้านี้ ตีได้ไม่ถึง10ไม้นะครับ เพิ่งพูดอยู่เลยว่า มันดันจากคลองขึ้นมานะครับเนี่ยข้างหลังผมเลย โคตรสวยอะเดี๋ยวลองย้ำดูอีกนะครับเพราะว่ามัน ท่วมหญ้าแล้ว คิดว่าโดนของใหญ่แต่เช้าแล้วใหญ่จริงนะครับ แต่มันผอมหัวโตเลย ดูยาวมากนะครับเลยศอกผมเลย เต็มเต็มอะมายาราบเต็มคอเลย แน่นๆครับแทงออฟฟิน87ครับยักษ์ฟิน PE 3เปิดหัวได้ดีแต่เช้านะครับถึงจะเก็บไปทำกับข้าวไม่ได้ แต่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันที่ดี เช้านี้ไปหากันต่อครับทุกคน
ปล่อยเขาไปดีกว่า มันโตนะแต่แบบมันผอมอะ ไปเจอกันใหม่ ถ้าอ้วนกว่านี้คงมีเมนูแหละ ต้มยำอะไรแม่งก็ ลุยสวนไซเนี้ย ไปสบายครับแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ ลุยกันต่อครับ ที่ผมได้ชะโดมา คลิปก่อนหน้านี้นะครับ แวะมาดูเฉยน้ำก็ขึ้นเยอะมากเลย กัดลูกปลาอยู่ข้างในอ่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ารอดหรือเปล่า โดนไปแล้ว อะไรวะ ชะโดเหรอ ชะโดเหรอ ดุมากเลยโอ้ยยังไงคอกมัน ที่เผลอด้วย ยังดุเลย โคตรสวยเลยนะ มีปลาเนี่ยครับอย่างเงี้ย ดูดีๆนะ มันติดคลองเลยนะ กัดจริงๆด้วย ใหม่ดิใหม่ดิ ตัวเล็กเหรอตัวเล็กเหรอมานี่ เรามีไม้ตายอยู่นะครับ นี่ผมถอดใบหลิวออกนะ นี่ไงนี่ไงเห็นไหม มาเลย อันนี้ เฮ้ยอะไรวะ กองไม้นะครับ นี่ หลายที ก็อย่างว่าทำไมมันดุแปลกๆโอ้โห อ่ะกัดดูแปลกๆนะครับตัวนี้ตีไป ตรงที่ประมาณ 4-5 ไม้ก็ไล่กัด 4-5 ไม้เลยนะครับต้องเปลี่ยนไม้ตายนะครับตัวเล็กสีดำนะครับแบบไม่มีใบหลิวนะ เคาะเคาะเคาะมาเบาๆดูดเข้าไปเลยนะครับ ปลาดาบอีกแล้ว <laughs> 2 ตัวเป็นปลาดาบอีกแล้วโอเคครับเดี๋ยวขอเก็บภาพแล้วปล่อยเข้าไปสุดยอดเจอไม้ตายเข้าไป งัดแน่นๆเลยครับแทงออฟฟิน87ครับยักษ์ฟิน PE3 ครับน้ำดันเข้าบ้านนะไปตามกันต่อครับ โอ้โหไปวันปลาดาบแล้วอ่ะวันนี้ ไป มันมีน้ำไหลเอื่อยๆเข้านะครับ เลยสันนิษฐานว่าน่าจะมีตัว นะครับมีปลาจิบอยู่นะ มีปลาขึ้นจิบอยู่นะ นี่ครับน้ำมันไหลเข้าจากฝั่งนี้นะไปเนี่ย เห็นไหม แต่มุมนี้น่ากัดมากเลยว่ะ ตุ้ม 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 โอ้ยนี่ไงน่ากัดมากโอ้ยหลุด โอ้ยใสสวยด้วย ส่งแล้วนะเมื่อกี้
2,000 years later.
มาแล้ว โอ้เขาจะมาแต่ละตัว จุด
กระโดดกัดตัวลอยเลยนะครับ ตัวที่3นะครับของวันเพิ่งได้ปลาไซส์ดีนี่แหละอ้วนตับเลยนาเดิมนี่แหละครับ สุดยอดเลยกัดเป็นไมยราบนะครับ ส่งจนมั่นใจอ่ะ โอ้กว่าจะได้แต่ละตัว แน่นๆเลยครับแทงออฟฟิน87ครับยักษ์ฟิน PE 3ไปตามกันต่อครับทุกคน
มีชุดกันฝนครับ ลองขี่เข้าไปดูดิ โอเคครับถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับฝนตกนะครับตกต่อไม่ไหวนะเพราะว่ามีลมโยกเบาๆด้วยทำให้การส่งเหยื่อมันยากนะครับ ผลประกอบการวันนี้ก็ ถือว่าไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าปลาที่ได้เป็นปลามันผอมนะหัวโต2ตัวแล้วตัวแรกตัวอย่างใหญ่เลยถ้าอ้วนเนี่ยว่ามีโลครึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีแวะไปเช็คนาที่เคยไปซ้ำนะ ว่ามีแผนว่าจะไป ซ้ำอีก คลิปหนึ่งแหละครับก็ไปเช็คดูก็น้ำมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ได้มา2ตัวนะครับ ผลประกอบการวันนี้ก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ยังดียังมีผลงานให้ทุกคนได้รับชมนะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าผมจะไปที่ไหน กดกระดิ่งไว้รอเลยครับและนี่คือ 4Story ครับ